ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมาวัดนะครับ แล้วก็มาเจอ อะไรที่มัน โอ้ มันแปลกๆนะครับ แต่แปลกตรงนี้ผมว่ามันดีนะครับ เพราะว่านี่เป็นที่กรวดน้ำพกพานะครับ มีคนมาถวายให้ท่านเจ้าวาดนะครับ ผมว่าโอ้ มันดีมากเลยครับ สะดวกสบาย เราไม่ต้องหาเต้าน้ำอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับว่าเป็นแบบไหน เจ้าอีกขวดนะครับ นี่เป็นที่กรวดน้ำนะครับ ลักษณะนะครับ คล้ายๆกับเปิดขวดน้ำพลาสติกสมัยก่อนนะครับ แกะเกลียวมันออกมานะครับ แบบนี้ นี่ผมไม่มีขาตั้งกล้องนะครับ เดี๋ยวจะแกะให้ดู เสร็จนะครับ ผมแกะมันออกมาแล้ว แล้วก็ดึงขึ้นมานะครับ ดึงขึ้นมาก็จะเป็นแบบเนี้ยนะครับโอ้ผมผิดด้านนะครับ ใส่กลับไปก่อน อ่า เมื่อเราดึงขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เออ เข้าท่าดีนะครับ ที่กรวดน้ำแบบพลาสติกนะครับ มาเป็นลังแบบนี้ ใครจะซื้อถวายวัดผมว่าก็ดีนะครับ แล้วก็เราก็กรวดน้ำนะครับ อิตังโนยาตินังโหตุสุกิตาโหนตุยาตโยก็เสร็จนะครับ ก็นำด้านเนี้ยนะครับ ไปเทไว้ที่ต้นไม้ใหญ่นะครับ ตามความเชื่อของคนไทย นี่ครับเป็นที่กรวดน้ำที่เออได้ มาเห็นนะครับ แล้วก็มานำมาบอกกล่าวว่าโอ้มันโลกทุกวันนี้นะครับ มันต้องเปลี่ยนแปลงนะครับ เปลี่ยนแปลงเราไม่ได้ใช้ที่กรวดน้ำแบบเก่าแล้วครับ